สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ อันนี้คือปลาในบ่อที่เราเลี้ยงเด้อก็จะมีปลาทั้งปลาธรรมชาติ ปลานิลปลาแรด แล้วก็ปลาทับทิม นี่ที่เราเลี้ยงไว้ ในบ่อ ที่บ้านของเรานั่นเองเด้อเห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลาให้อาหารน้อง นี่ส่วนด้านล่างนี่คือปลาแรดที่มีจุดดำๆหัวดำๆด้านหน้านี่ก็เป็นปลาแรด ปลาแรดที่เราเลี้ยงไว้ก็เลี้ยงบ่อดินไซส์นี้ก็ น่าจะอยู่ประมาณ2 โลกว่าสองปลานิลก็น่าจะ2 โลกว่าแล้วนี่ มีทั้งปลาธรรมชาติหลากหลายมากมายเลยนี่อันนี้คือสวนน้อยๆบ้านเราเด้อสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่ไทอุดรเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่ วันนี้เราก็เข้า สวนของเราอีกแล้วนี่ อันนี้ก็เป็น ยอดของช่อของมะม่วงเบาเด้อ ที่เราปลูกไว้นี่เห็นไหม มันนะน้องกำลัง ติดลูกให้เราเห็นอันนี้ก็น่าจะปีนี้น่าจะดกอยู่นี่เห็นไหม นี่เป็นมะม่วงเบา นี่ลูกของน้องเราต้องจับแบบทะนุถนอมนิดนึงนี่ แต่ละกิ่งก็จะ มีความ ดกประมาณนี้นี่เห็นไหมอันนี้น้องยังเป็นลูกเล็กอยู่ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่นี่นี่ลำต้นของน้องด้านบน นี่ก็จะประมาณนี้นี่เห็นไหม อันนี้ก็เริ่มแตกกิ่ง ส่วนด้านบนนี่ ก็มี ด้านนี้ก็มีลูกแล้วนี่เห็นไหม นี่อันนี้คือลูกของน้อง นี่คือมะม่วงเบา ที่เราปลูกไว้ของ ปีนี้ เป็นปีแรกที่น้อง ติดลูกให้เรา เอาไว้รับประทานแล้วก็ ที่เหลือก็จะเอาไว้ขายจะมาลองดูว่า ราคาของมะม่วง ชิ้นนี้มันจะประมาณไหนสำหรับปีนี้ แต่ มันก็ เสียอยู่อย่างหนึ่งคือว่ามันต้องใช้จำนวนเยอะมันถึงจะได้1 กิโลเพราะว่าชื่อก็บอกอยู่แล้วมะม่วงเบา มันก็ต้องเบาใช่ไหม ก็น่าจะเยอะอยู่ถึงจะได้1 กิโลนั่นแหละอันนี้ นี่เห็นไหมไปเดี๋ยวเราไปดู ผลหมากรากไม้บ้านเราต้นต่อไป นี่ ส่วนต้นนี้ก็ เป็นต้นเชอรี่ที่เราลงไว้ ได้2 ปีแล้วปีนี้ก็น่าจะ ออกผลผลิตให้เรา ได้เก็บไปส่งตลาดนั่นเองด้วยเห็นไหม ลูกน้องก็จะประมาณนี้เนี่ยน้องติดลูกมาแล้วนี่เห็นไหม นี่ที่อยู่ในมือเนี่ยแต่มันยังไม่สุกเพราะมันสุกมันจะเป็นสี ส้มๆมาแหละ น่าจะได้เก็บได้เยอะอยู่ปีนี้ นี่ สู่ ด้านหลังของเรานี่คือ ต้นนี้ ได้เก็บเยอะแล้วนี่สำหรับ มะม่วง ต้นน้ำดอกไม้สีทองนั่นเองด้วยนี่ ปีนี้น่าจะ ได้ให้ผลผลิตเยอะ มากมายนี่เห็นไหมช่อดอกแต่ละช่อของน้องนี่ ก็นี่มีให้เห็นแล้วนี่เห็นไหมเยอะแยะมากมายแต่ปีนี้ของเรา นอกจากที่เราจะมี มะม่วงเบาที่ออก ผลปีแรกให้เราเห็นนี่ก็จะมีนี่ อีกต้นไม้อีกหลายชนิดอยู่นี่ อันนี้คือ ดอกหอมมากนี่เห็นไหมหอม สำหรับต้น ส้มโอนี่ส้มโอก็ ติดดอกนี่ให้เราเห็นแล้วนี่สำหรับต้นนี้ นี่ต้น น่าจะเป็นปีแรก เหมือนกันนี่ ที่เราจะได้มีโอกาส ได้ลิ้มรสของส้มโอต้นนี้ว่ามันจะ รสชาติต้นจะเป็นยังไง อันนี้ติดช่อดอกไว้ เต็มเลยนะเห็นไหมนี่ด้านบนก็มีส่วนด้านบนก็มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองต้นนี้ คือ น่าจะ มีผลผลิตให้เราได้ทานแต่ยังมีอีกหลายต้นที่เราต้องไปดู ไป เราต้องไปดูกันแล้วว่า ต้นไม้ที่เราตามหา แล้วก็ปีแรก ที่จะออกผลผลิตให้เรา ได้เก็บรับประทานมันคือต้นอะไรไปกันเลยนี่ แล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วนี่ ต้นที่เราตามหากันเมื่อกี้นี่ อันนี้คือต้น ลิ้นจี่นี่น้องกำลังติดดอก ที่เราปลูกไว้ น่าจะเป็นปีแรกนี่ที่น้อง ติดดอกให้เราเห็นนี่เห็นไหม อันนี้คือดอกของต้นลิ้นจี่เรามาลุ้นกันว่า เราจะได้เก็บผลลิ้นจี่เอาไปไว้รับประทานกันไหม น้องก็ติดดอกนี่เห็นไหม ปีนี้เป็นปีเกือบปีที่2แล้วที่เอาน้องมาลงดินนี่เห็นไหม ด้านหลังของเราก็นี่ ต้นจันทร์ หรือลูกจันทร์นั่นเองเดี๋ยวมาลุ้นดูว่า เมื่อไหร่ จะมีลูกให้เราได้เก็บรับประทานนั่นเอง นี่ ก็ยังเหลือต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เรากำลังรอลุ้นอยู่สำหรับส่วนผสมของเราอันนี้คือขนุนสายพันธุ์แดงสุริยาฟ้าแวบๆนี่เราปลูกมาแล้ว2 ปีนี่ต้นสูงท่วมหัวแล้วนี่ไหมนี่ ก็รอลุ้นว่าน้องจะได้รอบของน้องเมื่อไหร่ที่จะ ให้เราได้เก็บผลของ ขนุนสายพันธุ์แดงสุริยาฟ้าแวบๆนี่เองนั่นเองเด้อนี่ จะประมาณนี้ส่วนด้านนี้ก็โอเค ทุกอย่างในบ้านก็สามารถเก็บ ออกดอกออกผลให้เรารับประทานหลายอย่างและเหลือไม่กี่อย่างที่เราต้องรอลุ้นว่า ปีนี้เราจะได้เก็บไหมโอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับไปแล้วบ๊ายบาย